สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดทับไซทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ครับนักเรียนเป็นเรื่องการเกิดฝนหิมะและลูกเห็บ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการเกิดฝนหิมะและลูกเห็บเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปดูจุดประสงค์ ของกิจกรรมในวันนี้ของเรานะครับซึ่งจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับนักเรียนสามารถจดลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ยี่สิบสองได้ด้วยนะครับ จุดประสงค์ของเราก็คืออ่านข้อมูลและอธิบายการเกิดฝนหิมะและลูกเห็บได้ นะครับจุดประสงค์ตรงนี้นักเรียนสามารถจดลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ยี่สิบสองได้นะครับ ถ้าจดไม่ทันนักเรียนไปดูวิดีโอย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับเดี๋ยวครูต้อมจะอัพวิดีโอไว้ให้นะครับ อ่ะ รูปที่นักเรียนเห็นนะครับสามรูปบนหน้าจอตรงนี้ นะครับรูปที่หนึ่งนักเรียนคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์เกี่ยวกับอะไรครับ รูปทางซ้ายมือสุดของนักเรียน
ฝนค่ะ
ถูกต้องครับเป็นการเกิดฝนนั่นเองนะครับก็จากรูปก็จะเห็นว่ามีละอองฝนอย่างหนาแน่นเลยนะครับตกลงมานะครับและรูปตรงกลางครับรูปที่สองคือรูปการเกิดปรากฏการณ์อะไรครับ
หิมะค่ะ
หิมะครับเก่งมากนะครับเราสามารถรับรู้ได้ทันทีว่ารูปที่เราเห็นเนี่ยคือหิมะเนื่องจากว่าหิมะจะมีลักษณะเป็นสีขาว นะแล้วก็เวลาตกลงมาก็จะปกคลุม ทั่วทุกพื้นที่ที่หิมะตกก็จะเป็นสีขาวแบบในรูปที่นักเรียนเห็นและรูปสุดท้ายครับรูปทางขวามือของนักเรียนเป็นรูปอะไรครับ เป็นการเกิดปรากฏการณ์อะไรครับลูกเห็บ
ลูกเห็บค่ะ
ลูกเห็บตกค่ะ
นั่นเองนะครับลูกเห็บนั่นเองนักเรียนสังเกตว่าลูกเห็บกับหิมะเนี่ยมีความแตกต่างกันนะหิมะเนี่ยเป็นน้ำแข็งชนิดหนึ่งครับแต่เป็นน้ำแข็งลักษณะแบบ คล้ายๆบิงซูอ่ะนักเรียนรู้จักบิงซูเนาะมันจะปุยปุยนุ่มๆนะปุยปุยนุ่มๆแต่มีความเย็นเหมือนกันเป็นของแข็งเหมือนกันแต่ถ้าลูกเห็บเนี่ยนะนักเรียนลักษณะเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งแข็งๆเลย นะครับไม่ไม่ไม่ปุยไม่นุ่มเลยนะครับ โดนหัวก็เจ็บเอามาโดนตกมาโดนหัวเราเราก็เจ็บหัวแตกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหิมะกับน้ำแข็งเนี่ย ไอหิมะกับลูกเห็บเนี่ยเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับแต่มีความแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับการเกิด ฝนหิมะและลูกเห็บว่าสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อ่ะกิจกรรมที่หนึ่งครับฝนหิมะลูกเห็บเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้ครูต้อมจะให้นักเรียนอ่านใบความรู้ไปพร้อมๆกับครูต้อมนะครับเมื่อเราอ่านใบความรู้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปตอบคำถาม นะครับ ในคำถามที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็ลองวิเคราะห์ลอง หาเหตุผลมาประกอบไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะเราไปดูใบความรู้ครับนักเรียนอ่านเองก็ได้หรือนักเรียนจะอ่านไปพร้อมๆกับครูต้อมก็ได้นะครับ ฝนหิมะและลูกเห็บ เป็นหยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้านะครับ ซึ่งเป็นน้ำในสถานะต่างๆที่ตกลงมาจากเมฆสู่พื้นโลก ซึ่งหยาดน้ำฟ้าแต่ละชนิด มีการเกิดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นฝนหิมะลูกเห็บ ทั้งสามชนิดนี้เราเรียกรวมกันว่าหยาดน้ำฟ้า นะครับแต่หยาดน้ำฟ้าที่เราเรียกว่าฝนหิมะและลูกเห็บเนี่ยนะครับ มีการเกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละชนิด นะครับว่ามีการเกิดอย่างไร เรามาเริ่มจาก ฝนก่อนนะครับ เมื่อละอองน้ำในเมฆ รวมตัวกันมีขนาดใหญ่ขึ้น จนมีน้ำหนักเกินกว่าที่บรรยากาศจะพยุงเอาไว้ได้ ก็จะตกลงมายังพื้นโลกในสถานะของเหลวที่เราเรียกว่าฝน นะครับนักเรียนเรียนผ่านไปแล้วว่าก้อนเมฆเนี่ย เกิดจากละอองรวมนะครับละอองนะครับละอองเนี่ยรวมตัวกับ ไอน้ำ ลอยขึ้นไปด้านบนถ้าเป็นลอยต่ำๆอยู่ตรงพื้นดินเนี่ยเราเรียกว่าหมอกใช่ไหม แต่ถ้าลอยสูงขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเราเรียกว่าก้อนเมฆ นะครับละอองลอยต่างๆรวมตัวกับไอน้ำเนี่ยนะครับ ขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าที่เราเรียกว่าก้อนเมฆเนี่ย ละอองเหล่านั้นแหละครับละอองเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะมีการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอยู่บนก้อนเมฆที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้านะครับ เมื่อรวมตัวกันได้ขนาดที่ใหญ่พอ นะครับมีน้ำหนักที่มากพอ มากพอที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชั้นบรรยากาศข้างบนก้อนเมฆเนี่ยไม่สามารถจะพยุงเอาไว้ได้เนี่ยเขาก็จะตกลงมาดังพื้นด้านล่าง นะครับ ตกลงมาในลักษณะของของเหลวที่เราเรียกว่าฝนนั่นเอง นะครับ เราไปดูต่อนะครับ ในบางประเทศที่อยู่ในเขตหนาว และในบริเวณยอดเขาที่สูงมากๆในเขตอื่นๆ ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งต่ำกว่าจุดเยือกแข็งหมายถึงต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส นะครับปกติเนี่ยน้ำน้ำที่เราดื่มน้ำที่เราเห็นเนี่ยนะครับ จะกลายเป็นของแข็งหรือที่เราเรียกว่าน้ำแข็งเนี่ยนะครับ ด้วยอุณหภูมิประมาณศูนย์องศา ถ้าต่ำกว่าศูนย์องศาก็จะทำให้ น้ำเป็นน้ำแข็งได้เร็วขึ้นอุณหภูมิก็จะเย็นมากขึ้นหนาวมากขึ้น นะครับในบางประเทศที่มีภูเขาสูงมากๆหรือในเป็นประเทศที่มี ความหนาวเย็นเนี่ย อุณหภูมิจะต่ำกว่าศูนย์องศาหรือต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนั่นเอง นะครับ ไอน้ำในอากาศจะเกิดการระเหิดกลับ จะเกิดการระเหิดกลับครับเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็ง และตกลงมายังพื้นโลกเรียกว่าหิมะ ผลึกน้ำแข็งนี้อาจมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่จะพบเป็นลูกหกเหลี่ยม นะครับจากเดิมเนี่ยที่ไอน้ำนะครับที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เราเรียกว่าก้อนเมฆเนี่ยรวมตัวกันเป็นหยดน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนใช่ไหมครับ แต่ในบางประเทศในบางสถานที่ ที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆโดยเฉพาะบนยอดเขาสูงๆเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยนะครับ อากาศ อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเนี่ยทำให้หยดน้ำหรือไอน้ำที่อยู่บนก้อนเมฆเนี่ยครับ เกิดการเปลี่ยนสถานะครับจากเป็นของเหลวกลายเป็นของแข็ง นะครับของแข็งเหล่านั้นเนี่ยหยดน้ำเหล่านั้นที่กลายเป็นของแข็งเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะครับก็จะมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นเหมือนเดิม พอรวมตัวกันได้ระดับหนึ่งนะครับมีขนาดระดับหนึ่งเนี่ย ทำให้ชั้นบรรยากาศไม่สามารถจะพยุงเกล็ดน้ำแข็งอันนั้นเอาไว้เพราะว่าเกล็ดน้ำแข็งเริ่มมีน้ำหนักมากเกล็ดน้ำแข็งนั้นก็จะตกลงมาสู่พื้นโลก นะครับที่เราเรียกว่าหิมะนะครับลักษณะจะเป็นสีขาวปุยๆนะครับมีขนาดหกเหลี่ยมเหมือนอย่างรูปที่นักเรียนเห็นทางด้านขวามือ นะครับอันนี้เราเรียกว่าหิมะ นะครับ แต่ถ้าลูกเห็บล่ะ หิมะกับลูกเห็บครูต้อมเคยพูดไปแล้วว่ามันคือ ของแข็งเหมือนกันแต่ทำไมหิมะกับลูกเห็บจึงมีลักษณะไม่เหมือนกัน นะครับลูกเห็บเนี่ยคือหยาดน้ำฟ้าที่ตกลงมาในลักษณะของก้อนน้ำแข็ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ห้า เซนติเมตร นะ ในแต่ละครั้งอาจมีขนาดใหญ่กว่าและอาจตกลงมาเป็นก้อนๆหรือเกาะรวมกันเป็นก้อนขรุขระ นะครับคือมันอย่างนี้ครับนักเรียน โดยปกติเนี่ยเมื่อ หยดน้ำเนี่ยรวมตัวกันนะครับ น้ำหนักมากพอก็จะตกลงมาเป็นฝนถูกต้องไหมเป็นของเหลว นะครับแต่ถ้าอากาศตรงนั้นเนี่ยเย็นมากๆหยดน้ำที่รวมตัวกันก็จะกลายสภาพเป็นหิมะก็คือเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ครูต้อมใช้คำว่าเกล็ดน้ำแข็งนะครับคือยังไม่ได้แข็งมากเป็นก้อนน้ำแข็ง เหมือนกับที่เราใช้ทานน้ำดื่ม นะครับเป็นเกล็ดน้ำแข็ง นะครับเมื่อเกล็ดน้ำแข็งเหล่านั้นเนี่ยมีอุณหภูมิมากพอเอ้ยไม่ใช่มีอุณหภูมิมีน้ำหนักมากพอรวมตัวกันได้มากพอเนี่ย ก็จะตกลงมาเป็นหิมะ แต่ลูกเห็บคือเกล็ดน้ำแข็งที่จะตกลงมาเป็นหิมะเนี่ย แต่ถูกอากาศด้านล่างเนี่ย ดันกลับขึ้นไปครับ นะถูกอากาศด้านล่างเนี่ย วนกลับขึ้นไป นะครับวนแล้ววนอีกวนไปหลายๆรอบ นะครับจนทำให้เกล็ดน้ำแข็งเนี่ยนะครับ รวมตัวกันเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อยู่ในอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกล็ดน้ำแข็งที่มีลักษณะเป็นปุยปุยเป็นเหมือนคล้ายๆบิงซูเนี่ย รวมตัวกันจนกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง นะครับแล้วเมื่อก้อนน้ำแข็งนั้นมีขนาดใหญ่ จนจนเกินน้ำหนักที่บนท้องฟ้าหรือ อุณหอ่าหรือก้อนเมฆหรือลมที่อยู่บนด้านบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ จะพยุงเอาไว้ได้ก็จะตกลงมาสู่พื้นโลกแต่ทีนี้ตกลงมารอบนี้ เนื่องจากมีการถูกวน นะครับถูกวนแล้วก็รวมตัวกันค่อนข้างจะนาน นะครับเลยตกลงมาเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ นะครับเนี่ยลูกเห็บเนี่ยจะเกิดจากการที่หยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็ง ในเมฆคิวมูโลนิวบัส ถูกกระแสอากาศในเมฆเนี่ยวนกลับขึ้นไปเห็นไหมฮะ ทีแรกเนี่ยกลายเป็นผลึกน้ำแข็งและกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วซึ่งถ้าเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยตกลงมาจะเป็นหิมะถูกต้องไหมครับ แต่เผอิญว่าในเมฆคิวมูโลนิวบัสเนี่ย มีกระแสอากาศนะครับที่มีความผันผวนมีการพัดวนมีการหมุนกลับ นะครับ แทนที่เกล็ดน้ำแข็งจะตกลงมาถูกพัดวนกลับขึ้นไปอยู่บนก้อนเมฆนะครับวนอยู่แบบนั้นนะครับแล้วก็ขณะที่ ถูกพัดวนกลับขึ้นไปบนก้อนเมฆบนบนท้องฟ้าเนี่ย ก็ยังถูก รวมตัวกับละอองน้ำหรือผลึกน้ำแข็งก้อนอื่นๆรวมตัววนกันอยู่แบบนี้ นะครับเป็นระยะเวลาหนึ่ง และข้างบนเนี่ยอากาศก็เย็นมากๆด้วยจึงทำให้ เกิดลูกเห็บขึ้นมานะครับลูกเห็บมีลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งแข็งๆลูกใหญ่มากด้วยนะครับตกลงมาสู่พื้นโลก นะครับ ทำให้เกิดการพอกตัวของขนาดใหญ่ นะทำให้เกิดการพอกตัวมีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อถูกพัดขึ้นไประดับที่สูงและมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเนี่ย จากนั้นจะตกลงมาด้วยน้ำหนักที่มากกว่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกเห็บจะมีขนาดเล็กหรือมีขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กับการ ถูกพัดวนอยู่ ในก้อนเมฆ นะครับถ้าเกิดถูกพัดวนอยู่มากๆก็จะยิ่งทำให้ตัวของลูกเห็บเนี่ยพอกตัวและมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เอ็ม
นะครับถ้าเกิดลมที่อยู่ด้านบนก้อนเมฆเนี่ยนะครับมีความแรง ลูกเห็บก็จะถูกพัดวนอยู่นาน ยิ่งลูกเห็บถูกพัดวนอยู่นานการพอกตัวก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเห็บหนึ่งลูกเนี่ยสามารถมีขนาดใหญ่ได้ถึงห้าเซนติเมตรเลย ห้าเซนติเมตรขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ ประมาณลูกเทนนิสเออมีใครรู้จักลูกเทนนิสไหม ลูกเทนนิสลูกสีเขียวๆที่เขาใช้ตีไปตีมาเหมือนคล้ายๆอ่าคล้ายๆลูกปิงปองแต่ลูกใหญ่กว่าลูกปิงปอง
รู้จักค่ะ
อ่าหรือนักเรียนลองกำลองกำมือนะนักเรียนลองกำมือแบบนี้ ประมาณกำปั้นของนักเรียนเนี่ย เนี่ยลูกเห็บที่มีขนาดใหญ่ๆเนี่ยสามารถใหญ่ได้ถึงประมาณหนึ่งกำปั้นของนักเรียนของมือนักเรียน แล้วนักเรียนลองคิดดูว่าถ้าลูกเห็บแข็งๆน้ำแข็งแข็งๆเนี่ย ขนาดประมาณหนึ่งกำมือของนักเรียนเนี่ย ตกมาจากท้องฟ้านะไม่ใช่แค่โยนเล่นแถวนี้ตกมาจากข้างบนท้องฟ้าสูงมากๆเลยแล้วมาโดนนักเรียนเนี่ย นักเรียนว่าเจ็บไหม นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเห็บจึงเป็นอันตรายนะครับถ้านักเรียนเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์ที่ลูกเห็บกำลังตก ให้หลบอยู่ในที่ที่มีความแข็งแรง เช่นอะไรเช่น ใต้ตึกใต้อาคาร หรือถ้านักเรียนอยู่ในรถก็ไม่ต้องไม่ควรออกมาจากในรถ นะครับเพราะหลังคารถเนี่ยเป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรง นะครับแต่กระจกหน้ารถนักเรียนอาจจะแตกอะไรก็ต้องปล่อยแตกไปแต่นักเรียนก็ต้องหลบอยู่ในรถเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย นักเรียนก็ยังมีโครงเหล็กโครงสร้างหลังคาของเหล็กตัวตัวรถเนี่ยนะครับในการป้องกันเอาไว้หรือเข้าไปหลบในตึกในอาคารที่มีความแข็งแรงเช่นตึกอาคารเรียนอย่างโรงเรียนเราเนี่ยมีความแข็งแรงเพราะทำจากปูนมีความแข็งแรงแน่นอน นะครับก็ต้องไปหลบในนั้นเพราะลูกเห็บเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับถ้าตกมาโดนศีรษะเรานะครับ อ่ะต่อนะครับถ้าขนาดและน้ำหนักยังไม่มากพอลูกเห็บเหล่านี้อาจจะถูกกระแสอากาศเนี่ยพัดกลับวนขึ้นไปทำให้เกิดการพอกตัวของน้ำแข็งเนี่ย ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นชั้นๆเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนเมื่อไหร่เนี่ยขนาดแล้วก็น้ำหนักของลูกเห็บนะครับ มีขนาดใหญ่จนที่กระแสอากาศไม่สามารถจะพัดวนกลับขึ้นไปได้เนี่ยนะครับลูกเห็บก็จะตกลงมา เพราะฉะนั้นขนาดของลูกเห็บขึ้นอยู่กับกระแสอากาศและการพอกตัวว่าถูกพัดวนกลับขึ้นไปเนี่ยบนกระแสอากาศเนี่ย มากน้อยแค่ไหน ถ้าลูกไหนโดนพัดแค่ไม่กี่รอบก็อาจจะตกลงมาเป็นลูกเล็กๆเท่านิ้วก้อยเท่าปลายนิ้วก้อยแต่ถ้าลูกไหนถูกวนอยู่นานอาจจะตกมาได้ถึงเท่ากำปั้นของนักเรียนเลย นะครับ อ่ะ จนก้อนน้ำแข็งมีขนาดหนักมากเกินกว่าที่กระแสอากาศจะพัดกลับขึ้นไปได้ก็จะตกลงมาเรียกว่าลูกเห็บ ลูกเห็บที่ตกลงมายังพื้นโลกนั้นถ้าเราผ่าออกแล้วสังเกตอย่างละเอียดอ่าผ่าลูกเห็บออกนะแล้วเราสังเกตนะครับ บางครั้งจะต้องใช้เครื่องในการสังเกตเช่นแว่นขยายเนี่ย จะพบว่าลูกเห็บมี มีน้ำแข็งเนี่ยพอกเป็นชั้นๆ คล้ายกับหัวหอม ถ้านักเรียนเอาหัวหอมมาหนึ่งลูกรู้จักหัวหอมเนาะหัวหอมลูกใหญ่ๆนะครับถ้านักเรียนเอาหัวหอมมาหนึ่งลูก แล้วใช้มีดผ่าตรงกลางหัวหอมเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าหัวหอมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกลีบชั้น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 ซ้อนทับกัน นะครับลูกเห็บก็มีลักษณะแบบนั้นเหมือนกันเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากลูกเห็บมีการถูกวนกลับขึ้นไปไง ถูกกระแสอากาศวนกลับขึ้นไปม้วนไปม้วนมาม้วนไปม้วนมาวนกลับขึ้นไปในอากาศ ทำให้ลูกเห็บเนี่ยมีการพอกตัวเป็นชั้นชั้นชั้น คล้ายๆกับกลีบของหัวหอม นะครับ ในประเทศไทยพบลูกเห็บ อ่า มักพบลูกเห็บเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองในฤดูร้อน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคม จะเกิดมากในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เหตุผลที่ไปเกิดอยู่ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากว่าเป็น เป็นภูมิประเทศที่มีภูเขาสูงแล้วก็มีเป็นภูมิภาคที่มีอากาศหนาวเย็น นะครับ อ่ะ เรามาดูครับว่าการเกิดฝนหิมะและลูกเห็บเนี่ย มีความเหมือนกันอย่างไร การเกิดสามสิ่งนี้นะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือเกิดจากไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นละอองน้ำและรวมตัวกันในท้องฟ้าเป็นหยาดน้ำฟ้าเหมือนกัน ทั้งสามสิ่งเรียกว่าหยาดน้ำฟ้าเหมือนกันเกิดจากไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นละอองน้ำรวมตัวกันลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเหมือนกัน นะครับ สิ่งที่ต่างกันครับคืออะไรครับฝนครับ เกิดจากละอองน้ำในเมฆรวมตัวกันจนมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากเกินกว่าที่บรรยากาศจะพยุงเอาไว้ ตกลงมายังพื้นโลกตกลงมาในลักษณะเป็นของเหลวนะครับอันนี้เรียกว่าฝน หิมะนะครับหิมะเกิดจากไอน้ำในอากาศครับระเหิดกลับเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งครับ จับตัวกันเป็นผลึก เป็นผลึกน้ำแข็งก่อนจะตกลงมายังพื้นโลก อันเนี้ย เป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆบิงซูคือจะมีลักษณะเนื้อปุยๆนุ่มๆแต่ถ้าลูกเห็บครับเกิดจากอะไรเกิดจากหยาดน้ำฟ้าเหมือนกันเกิดจากหยดน้ำเหมือนกัน เป็นผลึกน้ำแข็งในเมฆคิวมู คิวมูโลนิวบัส ถูกกระแสอากาศในเมฆเนี่ยนะครับพัดวนกลับขึ้นไปหลายๆรอบ นะครับ จนอุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าจุดเยือกแข็งแล้วก็วนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำ จนเกิดการพอกตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้น จนกระแสอากาศไม่สามารถจะพัดวนกลับขึ้นไปได้ลูกเห็บก็ตกลงมา อันนี้เป็นลักษณะเหมือนก้อนน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆมีลักษณะเป็นของแข็งมากๆนะครับนี่คือความแตกต่างของการเกิดทั้งสามชนิด อ่ะคำถามครับ หยาดน้ำฟ้าคืออะไรและมีอะไรบ้าง นะครับหยาดน้ำฟ้าก็คือน้ำในรูปแบบหรือสถานะต่างๆที่ตกมาจากฟ้า ลงมายังพื้นโลก ได้แก่ ฝนหิมะลูกเห็บพวกนี้ที่ตกลงมาเราเรียกว่าหยาดน้ำฟ้าทั้งสิ้น นะครับ คำถามข้อที่สองครับ หยาดน้ำฟ้าแต่ละชนิดมีลักษณะการเกิดเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรอ่ะ นี่แหละครับการเหมือนกันก็คือทั้งสามสิ่งเกิดจากละอองน้ำ มีอ่าละอองน้ำในเมฆรวมตัวกันตกลงมาจากท้องฟ้าลงมาสู่พื้นโลกนี่คือสิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันครูต้อมก็อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าฝนมีลักษณะเป็นของเหลวใช่ไหม เกิดจากละอองน้ำในเมฆรวมตัวกันนะครับพอน้ำหนักมากพอเนี่ยก็ตกลงมาในลักษณะเป็นของเหลว แต่ถ้าหิมะเนี่ยจะมีลักษณะเป็นของแข็งและแต่ยังเป็นของแข็งที่ มีการมีลักษณะเหมือนกับยังไม่แข็งมากนะครับ นะยังไม่แข็งมากมีลักษณะปุยๆเหมือนบิงซูมีความเย็นเหมือนกัน นะครับ เกิดจากไอน้ำในอากาศเนี่ยครับเป็นผลึกน้ำแข็งตกลงมาสู่พื้นโลก เป็นของแข็งนะแต่ยังไม่แข็งมากยังมีความปุยนุ่มอยู่ แต่ถ้าเป็นลูกเห็บเนี่ย เป็นของแข็งแน่นอนนะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากผลึกน้ำแข็งในเมฆคิวมูโลนิวบัสนะครับถูกกระแสอากาศพัดวนกลับขึ้นไป ในกระแสอากาศด้านบนนะครับพอกตัวนะครับพอกตัวหลายๆครั้งพอกตัวอยู่ในระดับหนึ่งจนก้อนน้ำแข็งมีน้ำหนักมากพอที่จะตกลงมา ตกลงมาในรอบนี้ตกลงมาเป็นของแข็งเลยเป็นน้ำแข็งเป็นก้อนๆเลย นะครับ อ่ะ ลูกเห็บ เกี่ยวข้องกับเมฆคิวมูโลนิวบัสอย่างไรอ่ะเราไปดูนะฮะ เมฆคิวมูโลนิวบัส มีพายุเกิดขึ้นซึ่งสามารถ พัดหยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งเนี่ย ขึ้นลงในอากาศทำให้เกิดการพอกตัวเป็นชั้นๆและมีขนาดใหญ่เนี่ยลักษณะของเมฆนะครับนักเรียนลองดูเมฆคิวมูโลนิวบัสนะมันจะเป็นเมฆที่มีพายุเกิดขึ้นอยู่บนก้อนเมฆ นะครับเป็นเมฆที่มีพายุอยู่ข้างในแล้วก็มีลมแรงมีกระแสลมแรงสามารถพัด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพัดไอน้ำพัด เกล็ดน้ำแข็งที่มีน้ำหนักพอสมควรแต่ยังไม่หนักมากพอเนี่ยพัดวนกลับอยู่ในกระแสของก้อนเมฆที่นักเรียนเห็นได้ นะครับวนอยู่อย่างนั้นครับและด้านบนเนี่ยที่อยู่ในก้อนเมฆเนี่ยก็มีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆคือหนาวมากๆนะครับหนาวมากๆจนทำให้เกิดน้ำแข็งขึ้นมาได้เลยนะครับอ่ะและสี่ครับในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่จะพบลูกเห็บเกิดขึ้นที่ไหนในช่วงฤดูใดนะครับก็จากที่เราอ่านไปความรู้ไปนะครับก็คือประเทศไทยเนี่ย มักจะพบที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นภาคที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขาแล้วก็มีอากาศค่อนข้างหนาวเย็นกว่าใน ภูมิภาคอื่นๆนะครับ จะพบในช่วงฤดูร้อนก็คือกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ อ่ะจากกิจกรรมในวันนี้นะครับเราสามารถสรุปได้ว่า ฝนหิมะและลูกเห็บ เป็นหยาดน้ำฟ้าเพราะในเพราะเป็นน้ำในสถานะต่างๆที่ตกมาจากฟ้าลงมายังพื้นโลก แต่ฝนหิมะและลูกเห็บ มีกระบวนการเกิดขึ้นที่แตกต่างกันนั่นเอง นะครับและนี่ก็คือเนื้อหาที่ครูต้อมเนี่ยเอามาสอนให้นักเรียนในวันนี้นะครับ